ถึงแล้ว ลงไปสิ เป็นไร วิญญาณออกจากร่างไปแล้วหรือไง เฮ้ยลงไปสิ
ก็ พี่พาดมีเรื่องจะคุยกับน้ำมนต์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้มีอะไรหรอก ก็แค่อยากมาส่งเฉยๆอะ เธออย่าเพิ่งดีใจไปนะ ถึงวันนี้ฉันจะยอมรับเธอเข้าชมรมแล้วอ่ะก็ใช่ว่าเธอจะได้อยู่อย่างถาวร ถ้าหากเธอทำงานไม่ดีไม่ได้เรื่องแล้วก็ ฉันไล่เธอออกแน่
แล้วน้ำมนต์จะพิสูจน์ให้พี่พาดเห็นว่าน้ำมนต์ทำงานเป็นแล้วก็ทำได้ดีกว่าที่พี่พาดคิด พี่พาดอย่าแกล้งน้ำมนต์ก็แล้วกัน
โอ้ฉันจะไปแกล้งอะไรเธอ
ก็พี่พาดไว้ใจได้ซะที่ไหน
เอ้ยทำอะไรอ่ะ
ถ้าพี่พาดแกล้งอะไรน้ำมนต์แล้วก็น้ำมนต์จะส่งรูปนี้ไปให้แฟนๆของพี่พาด คอยดู ยิ้มสิ บ๊ายบาย
คุณน้ำมนต์คะ น้อมขอโทษนะคะ น้อมไม่ทันระวังอ่ะคัพเค้กเละหมดเลยอ่ะ คุณน้ำมนต์ทานอย่างอื่นดีกว่านะคะ นี่เลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่นอมถึงเละก็ยังทานได้อยู่นี่คะคัพเค้กร้านนี้อร่อยจริงๆเลยค่ะ
วันนี้ดูคุณน้ำมนต์มีความสุขจังเลยนะคะ
ก็จะไม่ให้น้ำมนต์มีความสุขได้ยังไงล่ะคะ วันนี้มีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับน้ำมนต์ค่ะพี่นอม พี่พาดขับรถมาส่งน้ำมนต์ค่ะพี่นอม
คุณพาดขับรถมาส่งคุณน้ำมนต์แค่นี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์แล้วเหรอคะ
ก็ปกติพี่พาดไม่เคยจะพูดดีกับน้ำมนต์เลยอะแล้วอยู่ดีๆวันนี้พี่พาดก็ขับรถมาส่งน้ำมนต์จะไม่ให้เป็นเรื่องมหัศจรรย์ได้ยังไงล่ะคะ น้ำมนต์ว่าพี่พาดคงเกลียดน้ำมนต์น้อยลงแล้วล่ะค่ะ
คุณพาดเขาจะเกลียดคุณน้ำมนต์ทำไมเหรอคะ คุณสองคนมีปัญหาอะไรกันเหรอคะ
น้ำมนต์กับพี่พาดไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหรอกค่ะ แต่เป็นปัญหาที่เราสองบ้านมีปัญหาค้างคากันมานานนับ10 ปี ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะสะสางกันได้สักที
ได้พลาด ไหนแกบอกว่าจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวคนบ้านสอนอะไรไง
อย่างนี้แสดงว่าลุงอ่านมารายงานเรียบร้อยแล้วสิครับ
แกไปหาลูกสาวคุณพันออนทำไม
ผมไม่ได้แค่ไปหาน้ำมนต์ที่คณะนะครับ แต่ผมขับรถไปส่งเขาถึงบ้าน ตอนแรกก็กะจะกินข้าวสักมื้อหนึ่งที่บ้านสอนอะไร แต่มาคิดอีกทีอย่าดีกว่า เรากลับมารายงานตัวให้พี่ทัศน์ดีกว่า พี่ทัศน์อยากรู้อะไรอีกไหมครับ ถามมาได้เลย
แกทำอย่างนี้ทำไม
ถ้าพี่ทัศน์เชื่อใจผมสักหน่อย ผมก็คงไม่ทำหรอกครับ ต่อไปนี้ผมจะทำตามใจตัวเอง ผมอยากทำอะไรผมก็จะทำ และถ้าผมอยากคบใครผมก็จะคบ
แกจะพบผู้หญิงคนไหนเนี่ยฉันไม่เคยห้าม แต่ฉันไม่ให้แกคบลูกสาวคุณพันออนเด็ดขาด
โอ้ย น้องไม่คิดเลยนะคะว่าปัญหาระหว่างบ้านสอนอะไรกับบ้านบริสลาวันน่ะมันจะร้ายแรงถึงขนาดเนี้ย มิน่าล่ะคุณชายแวมไพร์นั้นถึงได้เกลียดคนบ้านสอนอะไรนักอะ
พี่นอมเรียกคุณชายทัศน์ว่าอะไรนะคะ
ก็คุณชายแวมไพร์น่ะสิคะคุณชายนั้นน่ะดูเหมือนผีดูดเลือดจะตายดูเย็นชาไม่มีหัวใจ เวลาเจอนอมทีไรนะทำท่ามันอยากจะขย้ำคอให้ตายทุกทีเลยอะ สรุปว่าคุณชายนั้นน่ะเขาเข้าใจผิดไปเองใช่ไหมคะ เรื่องที่คุณพ่อคุณน้ำมนต์ไปโกงคุณพ่อของเขาอะ
ต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆค่ะพี่นอม คุณพ่อเป็นคนดีไม่มีวันที่จะโกงใครหรอกค่ะ น้ำมนต์อยากให้เคลียร์ปัญหาเรื่องนี้สักที น้ำมนต์กับพี่พาดจะได้กลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
คุณน้ำมนต์ชอบคุณพ่อเหรอคะ
พี่นอม พูดอะไรอ่ะ น้ำมนต์ไม่ได้ชอบพี่พาซะหน่อย ชอบก็ได้ แต่ว่าน้ำมนต์แค่ชอบแบบพี่ชายหรือว่าแบบเพื่อนก็เท่านั้นเองอะ
งั้นนอมช่วยให้คุณภาคกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ
พี่นอมจะทำอะไรอะ พี่นอม
ฉันหวังว่า ฉันคงจะไม่ต้องเตือนแกเรื่องนี้อีก ต่อไปนี้ห้ามแกไปยุ่งเกี่ยวกับลูกสาวคุณพันออน อย่าว่าแต่เป็นแฟน แค่เป็นเพื่อน ฉันยังไม่อนุญาตเลย
ช้าไปแล้วครับพี่ทัศน์ เพราะน้ำมนต์เนี่ยตกลงรับผมเป็นแฟนแล้วครับ
นายพาด
ผู้หญิงอย่างน้ำมนต์เนี่ย คงคบเล่นๆด้วยไม่ได้หรอก อย่างนี้ต้องรักจริงหวังแต่งพี่ว่าไหม แต่ก็ดีเหมือนกันนะถ้าผมแต่งงานกับน้ำมนต์เราสองบ้านจะได้เป็นหนึ่งเดียวกัน และทุกคนก็จะได้อยู่กันอย่างสงบสุขสักทีไง
ถ้าแกคิดถึงแต่ความสุขของตัวเอง โดยไม่คำนึงถึงหน้าที่ แกก็ไม่ใช่คนของบ้านอุริสลาวันต่อไป
พี่ทัศน์ก็หัดหาความสุขใส่ตัวเองบ้างสิครับ เลิกหมกมุ่นเรื่องบ้านสอนอะไรสักที และหัดมาสนใจคนที่อยู่รอบข้างบ้าง พี่นิชาเขาอดทนกับพี่มาไม่รู้กี่ปี พี่เคยคิดที่จะตามไปง้อคืนดีกับเขาบ้างไหม ก่อนที่พี่จะกำหนดชีวิตใครอ่ะพี่จัดการชีวิตตัวเองให้ดีก่อนนะ
ทัศน์คะ มาหาคุณย่าเหรอคะ คุณย่าไม่อยู่หรอกนะคะ เพราะว่ากวนของคุณย่าเนี่ยนัดไปเล่นไพ่บริดจ์กัน กว่าจะกลับก็คงค่ำๆมาค่ะ
ผมไม่ได้มาหาคุณหญิงย่าหรอก แต่ว่า ผมมาหาคุณนะ
มีอะไรเหรอคะทัศน์
ผมอยากปรึกษาเรื่อง โครงการเทพสุธานะ เราจะขยายเป็นรีสอร์ทด้วย คุณคงดูแลไม่ไหว จะหาคนช่วยไหม
ทัศน์คะ ทัศน์มาหานิชาเพื่อจะมาปรึกษาเรื่องงานอย่างเดียวเหรอคะ นิชาสามารถรับฟังทัศน์ได้ทุกเรื่องนะ
ผมไม่อยากรบกวนคุณ
ทัศน์ ที่ทัศน์มาที่เนี่ยก็เพราะว่าอยากจะหาเพื่อนคุยไม่ใช่เหรอคะ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวอยู่ทานข้าวด้วย ดีใจจังเลยนะคะที่ทัศน์มา จะได้ไม่ต้องทานข้าวคนเดียว
ผมก็คงไม่ปล่อยให้สองคนนั้นคบกันหรอก
เขาอยู่โดยที่ไม่มีเพื่อนเลยสักคนในโลกไม่ได้หรอกนะคะ